อัน มีคนถามมาครอบครัวน้องอะทักมาบ่หรืออิหยังมาบ่บ่ได้ทักมาเด้อครับเพิ่นก็
อืม
เห็นกันล่าสุดก็คือตอนมาเซ็นเอกสารให้ ก็ช่วงเดือนแรกๆที่เอาลูกมา หลังจากนั้นทางพนักงานสังคมก็ให้เพิ่นมาเซ็นเอกสารก็มาเซ็นเพิ่นก็ว่าเพิ่นดีใจเพิ่นอย่างน้อยก็ได้เห็นลูกทุกมื้อ
เขาร้องไห้
ได้เห็นลูกทุกมื้อยายอะยายเพิ่นก็ได้เห็นในคลิปในหยังก็ว่าดีใจที่ครอบครัวพ่อบอยแม่แอนเอามาเลี้ยงยายแตนยายก็ฮักทุกคนก็ฮักเขาเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็ดีใจ
เห็นลูกในโซเชียล ถูก
เพิ่นก็สำบายใจอย่างน้อยเพิ่นก็ได้เห็นทุกมื้อแต่ก็สิมีใน TikTok ในอิหยังที่ไป คือบางเทื่อก็ซอหล่อไหม
อืม
บางเทื่อ
ไปค้นหาอืม
แม่ ก็ไปค้นหาว่าไผเป็นแม่ของน้องเพชรน้องพลอยบางเทื่อไปเจอจักว่าจริงบ่จริงไปคอมเมนต์
อืม อืม
ไป คือไปซอหล่อแม่สวดลวดบางคนก็บ่ฮู้จักความอีหลีเด้ทั้งๆเฮาก็ฮู้อยู่แล้วว่าในเฮาเอามาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมเฮาก็แบบเปิดเผยเนาะ
อืม
คนอยู่ในสังคมก็รู้ผมก็เว้าให้ฟังตลอดอัปเดตความเคลื่อนไหวตลอดว่าแบบใดแบบใดแต่เฮาฮู้ในจิตในใจอยู่แล้วบางเทื่อเฮาก็จะไปสอแสวงหาเถาะแม่นบ่
หาลางคนไปคอมเมนต์ว่าน้องคนนี้เหมือนน้องเพชรน้องพลอยมากค่ะ
บางเทื่อผมก็เงิดอยู่เด้
คือบอกคืออยากหูว่า
ซอรอ
เออเว้าแล้วได้อีหยังสิแม่
ซอรอซื่อๆนี่ล่ะบ่มีหยังดอกบางเทื่อก็บ่แม่นธุระปะปังของเจ้าของหังอยากฮู้แล้วก็ได้ไปเว้าอ้างคนนี้เด้อกูไปเห็นแล้ว
อืม อืม เออกูไปเห็นแล้ว
ช่อง Facebook ช่องแท้ของ พ่อน้องเพชรน้องพลอยแม่น้องเพชรน้องพลอยมีช่อง
เออ
TikTok จังซั่นจังซี่ แล้วข่อยอยากฮู้ว่ามันได้
ได้อีหยัง
มันมีประโยชน์กับเจ้าตี
เออ
บางเทื่อก็ซอรอค่อยว่า
บัดนี้
บ่ฮู้จักความ
ก็จังอัน บัดนี้ก็จังไปเว้าอ้างกันสิติไปเว้าอ้างกันแต่เชื่อบ่การที่เจ้าเว้าไปจังซั่นน่ะ เจ้าเด้สิถูกมองว่าบ่ดี คนอื่นเขาฟัง
เขาก็ฮู้หมดแล้ว
คนอื่นเขาฟังคนบางคนเขาอาจจะอินอยู่แต่บางเขาสิอินอยู่คันเขามักอยากรู้คือเจ้าอ่ะแต่ว่าบางคนเขาก็บ่ได้ไม่ไปอินตรงนั้นแม่น
เขาก็รู้อยู่แล้วหมู่ผมกับ
บางคนเขามีวุฒิภาวะพอเขาก็รู้ว่า ผู้ใหญ่คนที่เติบโตแล้วคนที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะเขาควรที่จะคิดยังไง ทุกคนเขายินดีนำเฮาหมดล่ะเพราะว่าหยังตีเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ดี
มันเป็นเรื่องที่น่ายินด
แม่นมันเป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่น่ายินดีมีอย่างหนึ่งมีลูกคนมีลูกสองคนแต่งงานกัน
ี สองคน แต่งงานกัน
สามขึ้นบ้านใหม่สี่นี่เรื่องอีหยังดีๆนี่เราควรยินดีอย่าไปอิจฉาคน มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะ
ไปหาคอมเมนต์ว่า
เออ
ได้ไปหาลูกบ้างไหมคิดถึงลูกไหมจังซี่แหม
เออ
โอ้จะแม่นเป็นโอ้ยจะแม่นส่อหล่อสวดลวดเนาะค่อยว่า
อืม อืมอืมอืม อีหลี
สอหลอพี่น้องถามว่าคำว่าสอหลอนี่หมายความว่าเสลอนะแม่พี่น้อง
10,000 สอน เออสเลอเด้
เสลอสวดลวดบ่ฮู้จักความแหมครับ
อืม
บางเทื่อก็มีแต่เฒ่าๆทิวๆนี่แนวนั้น
อืม
แนวแบบเป็นลักษณะนั้น
บัดนี้เดี๋ยวนี้เป็นจั่งซี้เด้เดี๋ยวนี้แบ่งพรรคแบ่งพวก คือกลุ่มหนึ่งนี่แฟนคลับน้องพลอยกลุ่มหนึ่งแฟนคลับน้องเพชร
เออ แบบนี้ก็มีติ
บัดมีแล้วก็เป็นประมาณว่ายายนี่
โอ้
ว่ายายแตนนี่ เป็นหยังคือถ่ายแต่คลิปน้องพลอยลงแท้
เออเออ
คอยสิบอกจะพูดให้ฟัง จะพูดให้ฟังนะคะ90,000เอ้ย9,000 คน คนที่นอนข้างยายแตน ยายแตนกอดทุกคืนนี่คือน้องเพชรนะ
อืม
น้องพลอยเนี่ยคือเขานอนยังไงของเขาก็ได้ แต่คนที่ขี้เล่น คนที่ชอบแบบ
entertain
entertain คือน้องพลอยแต่
ก็คือน้องพลอย น้องเพชรเนี่ย
คนที่จริงจังอ่ะ
เห็นกล้องคือหลบเลยบางครั้ง
เออจริง จริงจังแม้กระทั่งกล้องพ่อกล้องแม่เองแบบเฮ้ยเขาอุ่มยุงสิพันหนานี้โหลด แต่ถ้าเกิดเขาจะเล่นเนี่ยเขาจะเล่นเขาจะเดินเข้ามาเอง
เออเขาต้องเคารพสิทธิ์เขาเด้ลูกเขาก็มีสิทธิ์
อืม ถูก เพราะเขาก็เป็น
คือเขา ใช่เราจะไปถ่ายคลิปเขาก็ต้องขอน้องพลอยพ่อขอถ่ายคลิปหน่อยถ้าเขาไม่โอเคเนี่ยเราก็ไม่ควรถ่ายเด้
อืมอืม แล้วทีนี้ เขาก็มีก็เหมือนแต่ก่อนเราดูเราติดตามแฝดพีทีเนาะลูกของบีมไหม
อืม
ก็มีแฟนคลับในลักษณะนี้เหมือนกันค่ะ ที่แบบว่าคือยุยงให้มันแตกแยก ให้แตกแยกกัน ซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะ
สอรออีกแล้วนี่ก็ได้
เออซอรออีกแล้วดินี่
สอรอ
กาซอรอนั่นล่ะ
อันนี้ก็เขาเอิ้นว่าคนสอรอ
เออ
มันบ่มีผู้ใดดอกมันฮักเอามาเลี้ยงนำกันเลี้ยงใส่กันก็ฮักซ้ำกันหมดล่ะคือจังผมเลี้ยงลูกน้อง200-300คนผมก็ฮักทอกันหมดเด้แต่ว่าโอกาสจังหวะของแต่ละคนบ่คือกันแม่นบ่ครับมันบ่คือกันบางเทื่อเฮาอาจสิบ่ได้นำเสนอทั่วถึงบางคนเนี่ยคือจังกรณีวงหมอลำผมนั่นล่ะเห็นผู้นั้นได้ร้องเพลงผู้นี้บ่ได้ร้องก็ว่าผมฮักผู้นั้นหลายกว่าผู้นี้
อืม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 
มันบ่มีดอกความเป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็นผู้ปกครองคนน่ะ มันต้อง มีความเสมอภาคแต่การนำเสนอมันอาจสิบ่ได้24ชั่วโมงมันอาจสิบ่ได้แสดงให้ทุกคนได้เห็นไหมครับก็อย่าคิดไปไกลนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าคนสอหลอ
อัน
มันสอหลอก็จังคิดมีอคติแล้วก็เว้าไป
หา ลังคนเพิ่นบอกว่า เบิ่งได้เบิดค่ะ เพราะว่า เพิ่นยังแยกบ่ออกว่าผู้ใดคือพ่อเพชร
เอาผมห่างแค่เห็นลูกนอนท่าเดียวกันนี่ก็ยังหลงเด้แต่พฤติกรรมทั้งสองเขาจะไม่เหมือนกันนะต่างกัน
อืม ไม่เหมือนกัน นิสัยใจคอก็
แม้กระทั่งเสียงพูดท่านั่งแต่ว่าด้วยความว่าคือเฮาอยู่ทุกมื้อเนาะเราก็เลยแยกออกแต่พี่น้องที่เบิ่งในคลิปอาจสิบางคนอาจสิได้เบิ่งบ่ออก
อืมอืม คือทุกคน จะรู้สึกตื่นเต้น เพราะว่าเพชรเนี่ยนานๆเขาทำที
อืม
ก็เลยจะรู้สึกแบบเฮ้ยอะไรเงี้ยเพราะว่าคือจะ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เพราะว่าเพชรเนี่ยจะเป็นคนที่ตาม
ครับ
คือตามน้องพลอย เพราะว่าเขาเอิ้นว่าอีหยังพัฒนาการ มันจะเหลื่อมล้ำกันนิดนึง คือถ้าเรียนรู้ได้ไวกว่าก็จะเป็นพลอย แต่เพชรเขาจะเป็นคนที่นิ่งนิ่งสังเกต แล้วก็ทำตามพี่ พี่พาทำก็ทำแต่ บางเรื่องที่พลอยไม่ถนัดเพชรทำได้เพชรทำได้ดีกว่า เหมือนกับเป่าแคนเนี่ยเพชรไม่พลอยไม่เป่าเลยเด้แต่เพชรนี่เฮ็ดได้
อืม
พวกหนูไม่ได้ไปโฟกัส กับคอมเมนต์ที่มันไม่ดีนะคะจริงๆอ่ะอ่านไปก็เฉยเพราะว่ารู้อยู่
อ่านก็มาเว้ากันนี่ล่ะธรรมดาคือเขาเว้าให้กันฟังเนี่ยโอ้ยจะเป็นสอหลอเนาะมีไอ้นี่อิหยังประมาณนี้
ใช่ รู้อยู่แล้วแต่ว่า การที่เฮามาเว้ามื้อเนี่ยคือเฮาอยากให้ทุกคนที่เบิ่งคลิปหรือไลฟ์สดเฮาอยู่ตอนเนี้ยคือเข้าใจว่าจริงๆแล้วเฮาฮู้เด้อแค่เฮาบ่เว้าเฮาบ่ได้ไปสนใจอิหยังดอกเพราะว่าเฮามีเรื่องเฮ็ดอิหยังมากมายหลากหลายอย่างมีเรื่องที่มันดีๆเลือกที่จะเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวเรา มากกว่า
โอ้ยทบทวนเบิ่งแล้วชีวิตก็ดีขึ้นซุมื้ออยู่ลางเที่ยก็ได้แม่นว่าบ่ดีหลายก็
อืม อืม
บ่ได้ย่างถอยหลังแหม
แม่น
ผู้ใดอย่ามาว่าหลานข้อยเด้อ
เอาไปเรื่องไปรับน้องต่อเอากระเบิดแล้วค่ะเบิดซ้ำนั่นล่ะเบิดแล้วซ้ำนั่น
เมื่อแล้วครับนั่นล่ะหลังจากนั้นมาก็มาดำเนิ
หลังจากนั้นก็มาอยู่บ้านอืม
นเรื่องตามขั้นตอนของทางพัฒนาสังคม
อืม
ก็จะมีขั้นตอนการไปตรวจต่างๆนะฮะทั้งผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้คำแนะนำนะแต่หลักๆแล้วเราไม่ต้องคิดเรื่องอื่นหรอกเราคิดเรื่องเด็กเขาโฟกัสเรื่องลูกสองคนเนี่ยเฮ็ดจังไดเขาสิได้มีอนาคตหรือมีชีวิตที่ดีเขาก็พยายามเฮ็ดเต็มที่ที่สุด
แต่สิ่งสำคัญหนูจะทำให้เขาเรียนรู้ในโลกโซเชียลเพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ในเขาอยู่เขา
เขาต้องรับมือให้ได้เนาะ
ใช่เขาต้องรับมือกับคอมเมนต์หรือกับคนที่จะก่อกวนเขาให้ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวคือเขาต้องแข็งแรง
เขาต้องเข้าใจ
เพอหนูว่า gen เนี้ยเขาเป็น gen ใหม่ซึ่งเด็กอ่ะเขาจะมีความ
อาจจะเข้าใจได้ดีกว่าเรา
ใช่มีความเข้าใจได้ดีกว่าเราเขาอาจจะเป็น feel เด็กหน่อยฝรั่งไหมคือเขาไม่ได้มาแคร์แบบนี้
เออ อืม
เขาอาจจะแบบ นี่แหละเหตุผลว่าทำไมต้องให้ลูกเรียนอินเตอร์ คือพอเด็กมันไปเจอสังคมที่ดีหรือว่า เจอสถานที่การศึกษาที่ดีเพื่อนที่ดีอ่ะมันใช
วัฒนธรรมค่านิยม่นิสัยใจคอ
มันก็ทำให้เขาแข็งแรงโดยที่เขาจะไม่ได้มาสนใจคอมเมนต์หรือสนใจแบบเรื่องอะไรอย่างนี้หรอก
ลูกก็คือก็ต้องเขาก็ต้องรับมือเนาะเพราะว่าเขาใหญ่มากคือใหญ่มากกับโซเชียลอ่ะเหมือนกับ
ถูก อืม
คนรู้จักเยอะตั้งแต่ตอน
ตั้งแต่เป็นเด็กอืมใช่
ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่พ่อมือนึงแม่เขามารู้เรื่องเขาอาจจะมี ไลฟ์สไตล์ของเขาแบบใดแต่เขาก็ต้องอยู่ให้มันเข้าใจกับโซเชียล
อ่า
ต้องรับมือกับคนสอหลอให้ได้
ใช่ ใช่
ต้องรับมือกับคอมเมนต์หรืออหย่างเสียต้องแยกแยะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของคนสอหลอเนาะค่ะเพิ่นสิถามว่าเรียนอยู่สิไปเรียนอยู่ไสคือจริงๆแล้วหนูอะบ่จำเป็นต้องตอบเลยเพราะว่า
โซเชียลให้ได้
มันบางอย่างอะเหมือนกับเราก็ไม่ได้ไปบอกให้คนรู้ว่า บ้านเราอยู่ไหนจังสิแหม
อืม แม่นครับ ที่แรกตั้งแต่เอาลูกมาแรกๆก็ด้วยความรักและก็เพิ่นอยากเห็นแหละเนาะ
อืม อืมอืม
บ้านที่หมู่ผมอยู่ชลพฤกษ์ที่ให้อาร์ตเนี่ย ไปซุมื้อหาละมื้อลงมาจากเรือนแม่แตนแม่แตนแล้วก็เกรงใจแล้วก็บ่กล้าปฏิเสธเนาะพอเวลามีคนไปแต่ว่ามันเป็นบ้านผมบัดนี้นี่
เฮานี่ล่ะย่างลงมา
คือผมบ่บางเทื่อเขาบ่สะดวกฝรั่งเขาถือเด้แม่นบ่ครับพี่น้องที่เบิ่งไลฟ์สดอยู่ตอนเนี้ยฝรั่งเขาจะถือมากถ้าไปบ้านแล้ว
อืม
บ่ได้มีการเชิญหรือบ่ได้มีการแจ้งล่วงหน้าเขาจะถือว่าเสียมารยาท
นัดกันไว้ก่อน
เชิญกันไปกินข้าวก็คือกินข้าวนะเชิญกันไปกินกาแฟก็คือกินกาแฟเด้บ่แม่นว่า เขาเอิ้นมาเล่นซื่อๆแล้วเขาบ่ได้หาข้าวกินแล้วสิไปเว้าพื้นว่าไปเฮียนเขาบ่ได้กินข้าวจังซี่เขาถือว่าเสียมารยาทนะเมืองนอกเขาสิถือกันแบบนี้ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันก็ควรเป็นแบบนั้นบางเทื่อมาบ้านเฮา บ่ได้รังเกียจผู้ใดดอกพี่น้องแต่ว่าบางเทื่อมันเป็น safe zone ไหมฮะบางเทื่อหมู่ผมก็น้ำบ่อาบแข้วบ่แปรงกระเซอะกระเซิงลงมา
อืมมันคือพื้นที่ส่วนตัวเราอืม
แม่นครับ แล้วก็ความปลอดภัยพร้อมเพราะถ้าให้คนเข้ามาโดยที่บ่ห้ามหรือบ่บอกว่าต่อไปนี่บ่ได้แล้วเด้อนี่ มาซุมื้อซุมื้อเฮาก็บ่รู้
ไปเอิ่นกันมาอีก
ไปบอกกันมาเป็นกลุ่มเด้มาเป็นรถตอนนั้นน่ะ
อืม ช่วงนั้นนั่นคือแบบว่า
เหมือนกับเหมารถมาแหมพี่น้อง
มันเป็นอะไรที่แบบว่าที่แบบ อยากให้บ้านเร็วเร็วแห้งเพราะว่าบ่อยากให้
เออ
คนเขามาแบบนี้ด้วยความที่ว่าเขาเป็นหมู่บ้านที่ไม่อาจจะไม่ค่อยได้ตรวจ
อืม
ความ ปลอดภัยสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่อาจจะไม่ได้เช็คว่ามาบ้านหลังไหนมาทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็เลยเลือกคือหมู่บ้านเนี้ยเรารู้ว่ามันค่อนข้างที่จะ
อืม
เข้ายาก private ใช่ก็คือมันก็คือ
Private
private จริงๆต่อให้รู้บ้านเลขที่
เขาก็ไม่ให้เข้า
ถูกต้อง ก็เลยไม่ ก็เลยอยากให้บ้านมันเสร็จแต่ณตอนนั้นมันยังไม่เสร็จเนาะแล้วกับมีตะบอกกันสองคนว่าเอออดเอา
ครับอายุ ห่างเที่ยเพิ่นก็เอาของไปฝากล่ะเพิ่นก็ฮักเพิ่นก็ปรารถนาดีล่ะครับแต่ว่าคือมันก็หลายต่อหลายเนาะ
พออดเอา เพิ่นก็ฮักล่ะเออ อืมอืม
มื้อละ 3-4 รอบ 3-4 คน 5-6 คนจะว่าไผมาเป็นไผเฮาก็เบิ่ง
อืมอืม
เฮาก็บ่ฮู้ล่ะว่า คือบางคนก็ดี บริสุทธิ์ใจอยู่แต่ว่าบางคนเพราะแต่มันหลายเฮาก็ต้องมากังวลแหมว่าไผสิมาแบบใดแหมฮะ
อืมอืมมันมีอีหลีเด้ค่ะเรื่องแบบนี้ มันก็เลย
มื้อหนึ่งผม นุ่งแต่บ็อกเซอร์แล่นลงมาเสียวอัน
คือเพิ่นก็อยากเห็นนั่นล่ะแบบว่าตอนนั้นมัน ก็เป็นไวรัล
เอ็นดูน้องเพชรน้องพลอยนี่แหละ
ดังๆแบบจักหน่อยเนาะแบบว่าใหม่ๆมามันเด็กน้อยมันก็เป็นตาฮักจั่งซี้นะ เพิ่นก็สิฮักของเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่าพอเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็ คือก็อยากบอกว่าอาจ เออคันมาหน้าบ้านคันบ่เชิญเข้ามามันก็
คันไปแล้วเฮาบ่เว้านำก็บ่คือเด้บาดนี้
บ่คือเนาะ เออมันก็บ่คือจั่งซี้
ทั้งๆที่มื้อนั้นผมเมื่อยแต่ก็ต้องมา นั่งบอกกับคนคือเฮาบ่ได้พร้อมแต่ว่าคันมื้อใดเฮาพร้อมจังเฮาเป็นหยังเฮา
อืมอืมอืม
สิเปิดโรงแรมหรือเฮามีคอนเสิร์ตเฮาหยังอันนั้นคือพร้อมที่จะ
มา
entertain ทุกคนคือ
อืม
อันนั้นเลยแต่ว่า <coughs> คันมาบ้านแบบ
อืม
บางเทื่อเฮาบ่ได้เตรียมตัวบ่ได้เตรียมต้อนรับกะย้านมาแล้วบ่ประทับใจจังซี่แหมครับ ย้านมาแล้วเสียความรู้สึกจังซี้ผมก็เลย ประมาณนั้น
ก็หลายหลายกลุ่มหลายอย่างอยู่ค่ะบางที่เพิ่นก็สิ
แม่เราบ่กล้าปฏิเสธดอกผู้เฒ่าเราก็เกรงใจแต่ว่า
อืม
คือ จริงๆมันควรที่ ต้องคิดเนาะ
แล้วยิ่งเราไม่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะมันมีแต่ลูกกับแม่อยู่ตอนนั้น
มีแต่ลูกกับแม่ก็ยามเฮาบ่อยู่เฮาก็คิดกังวลนี่บัดนี้
เรา แม่น
ไผสิมาเรือนเฮาเนาะก็เปิดเบิ่งแต่โทรศัพท์เปิดเบิ่งแต่กล้องวงจรปิด
อีหลีก็เบิ่งกล้อง บัดนี้ลางเที่ยเห็นนั่นคนถ่ายลงสิคือมันกับเพิ่นก็ไปผิดกันเองเนาะบางทีแฟนคลับของเราเพิ่นก็มีผู้ปกป้องเพิ่นก็บ่อยากให้มาก็มีหรือผู้อยากมาแต่มาบ่ได้จั่งซี้ก็เครียดจั่งซี้แหมค่ะซึ่ง
มาเห็นกันมาแล้วบัดนี้
มาเห็นกันมาก็ ขิงกันนั่นแหม
โพสต์ถ่ายรูปว่าได้มาหาเฮาจังซี้เอาไปเอามาเฮาอยู่ซื่อๆอยู่ก็เลยกลายเป็นคนมาน้อยอกน้อยใจกับเฮาที่บ้านนี่
บัดนี้ มัน แม่น เออ มาน้อยใจเฮามาโพสต์ให้เฮาบ่มาเบิ่งเฮาบ่มาซื้อบัตรไลฟ์สดจั่งซี้พู้นดิ
เศร้าซื่อล่ะเด้แบบไปขิงกันเองผิดกันเองหมู่ผมบ่รู้เรื่องอะนะ
คือแบบ แบบคือ อิหยังเนาะหนูว่า จริงๆแล้วมันไม่ใช่ความผิดเราเลยเราบาง